ลูกสาวพุ่งเข้าไปในห้องหอเพียงเพื่อจะได้เห็นฉากที่น่าตกตะลึงแฟนหนุ่มของเธอกำลังเฆี่ยนตีแม่ของเธอที่แท้แล้วแม่ของเธอเคยแต่งงานมาแล้วถึงเก้าสิบเก้าครั้งแต่ในคืนแต่งงานของทุกครั้งจะมีเสียงประหลาดดังก้องและภายในสามวันเจ้าบ่าวก็จะร่วงโรยและตายไปแต่ถึงกระนั้นผู้ชายในเมืองก็ยังคงหลงไหลในตัวแม่ของเธอแม้แต่แฟนหนุ่มของเธอเองหลังจากพบกับแม่ยายในอนาคตก็หักหลังเธอและอ้อนวอนขอแต่งงานแทนป้าสวยไหมถ้างั้นหนูอยากแต่งงานกับป้าไหมแฟนหนุ่มของเธอกลายเป็นเจ้าบ่าวคนที่เก้าสิบเก้าของแม่ไม่ว่าเด็กหญิงจะพยายามขัดขวางแค่ไหนก็ราวกับว่าเขาถูกมนต์สะกดมุ่งมั่นจะแต่งงานกับเธอให้ได้หลังจากแต่งงานแฟนหนุ่มของเธอป้อนอาหารให้แม่อย่างอ่อนโยนขณะที่เด็กหญิงนั่งหน้าบึ้งอยู่ข้างๆแฟนหนุ่มหัวเราะเบาๆพ่อจะดูแลลูกให้ดีเองนะแต่แม่ของเธอกลับยกเท้าขึ้นเกี่ยวพันหนุ่มน้อยอย่างหยอกล้อเขาไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไปและเดินตามเธอเข้าไปในห้องขณะที่เด็กหญิงกำลังจะเดินออกไปจู่ๆก็ได้ยินเสียงครวญครางดังออกมาจากข้างในเพื่อตีแผ่ปริศนาที่หลอกหลอนเธอมาหลายปีเธอจึงไม่อาจอดกลั้นไว้ได้อีกและค่อยๆย่องเข้าไปแอบดู